ครับ
ใช่ เดี๋ยวกูพักด้วยชิโร่
เล่นกันได้ปะ
พักเหรอ
ลุงหยุดเท่ากับใครหยุด
แม่งจัดไข่ให้เราเลย
ฝูงบินศูนย์หนึ่งไม่ถูกใจคำบับมันครับท่าน
รอบหน้า แก้มือนะเพื่อนรอบหน้าเขาบอกแก้มือที่นี่นะแก้ใหม่ แล้วก็เนี่ยเอาจูงมาเขาบอก
อันนี้ตัวแทนรัฐสภานะครับก็ขอบคุณการแข่งขันครั้งนี้นะครับยังไงก็ทั้งสองแก๊งถ้ามีอะไรติดค้างคาใจ
นี่วงในนะเพื่อนพรุ่งนี้น่าจะซัมเมอร์ว่ะ
ไม่มีครับไม่มีหนุกมากครับหนุกมากหนุกมากหนุกมาก
ขอโทษครับ
มีครับขอโทษเหมือนกันครับขอโทษเหมือนกันครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
เอออยากอยากให้แก้เรื่องหนึ่งครับอยากให้แก้เรื่องหนึ่งเรื่องเรื่องเอ่อรถครับรถรถพาวพาวที่พาวอย่างเดียวครับที่นี่ไม่มีอะไรครับติดขัด ดีหมด
ในเรื่องของระบบขอโทษทีครับเอาโมพูดหน่อย
ฮะ ไม่
ครับขอบคุณมากครับ
ปาร์ควงกระซิบมันไกลขนาดไหนวะ
ในส่วนในส่วนเรื่องของระบบของประเทศนะครับทางแอดมินต้องต้องขอโทษด้วยนะครับในเรื่องที่รู้สึกว่าหากเจออะไรแล้วรู้สึกว่ามันไม่ fair play หรือว่ามันรู้สึกติดขัดในเรื่องตรงนู้นตรงนี้ทางประเทศขอขออภัยและในยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับจะนำในเรื่องของ feedback ตรงนี้ไปพัฒนาขอโทษกับทุกๆฝ่ายด้วยนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ตรงนี้ครับ
สนุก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 จัด ไว้เดี๋ยวแก้มือผมไปแก้สายล่างก่อนเดี๋ยวขึ้นมาใหม่
เฮ้ยดีปะล่ะเอาปะ
ได้เลยครับทีนี้สองแก๊งก็คุยกันต่อได้เลยครับมีอะไรก็คุยกันเนาะ
ไม่มีไม่มีไม่มีสนุกมากเดี๋ยวสายล่างขึ้นมาใหม่
รีบขึ้นมานะครับลุงผมรอ
ได้เดี๋ยวขึ้นมาใหม่เดี๋ยวขึ้นมาใหม่มึงก็สู้ๆกับพวกไรลักเด้อ
เออหมดหมดไฟเหมือนกันเดี๋ยวไปหมดไฟเหมือนกัน
แต่ไม่มีอะไรแล้วขอโทษทีครับมีอะไรผิดพลาดวันนี้ขอโทษด้วยครับขอโทษเหมือนกันครับ
ไอโยพี่ไปช่วยเองมาเองไปเออได้ไงเนี่ย
เออพี่เอาก๊อกสองกันเลย
ยี่จะหนี
ไปไปแยกย้ายพวกเราพวกเราไปเจอกันที่ดิสไปเจอกันดิสไปเจอกันดิสไปเจอกันดิส
เจอกันที่บ้านเรา
เจอดิสเจอกันดิสเจอกันดิส
กลับบ้านเลยนะกลับบ้านแล้วนะ
ร้อนว่ะ